อ่าสบายสบายครับสบายสบาย สุดยอดครับสุดยอด มาเนี่ยไป เอาไว้เอาไว้ เอออันนี้เป็นยังนี่
อืมแต่อยู่เลย
ฮะนี่เป็นยัง
เอาได้แล้วนี่
โอ้ดัดแปลงเลยครับโอเคครับไปปากันลุยเต็มที่วันนี้นะฝนตกเลยครับตังหมื่นขนาดเลย
มัดเลย
เออ อ่ะ วี เอส เลยก็เลยสู้กันระหว่าง KSR เค โอ เอ็กซ์ นะครับ Super Cup เป็นเว็บเป็นสปะนะครับแต่มาพอกันเลยครับว่ามันมีรถอย่างมันเหลือแล้วก็เดี๋ยวเราไปปากันไปกินข้าวบนหมดเลยนะครับอ่ะไปลุยเต็มที่ครับ อ่าตีหันหน้านี่นะครับ KSR ครับ หลังสิบสี่หน้าสิบเจ็ดครับเปลี่ยนต่อนะครับ อ่าเต็มที่เลยอ่ะ หน้าปุ่นก็ล้อเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่ยางอย่างเดียวครับสิบสอง สิบสองนะครับเนาะผมตัวผมเองก็ ยางเดิมครับเอ้ยไม่ใช่ยางเดิมเปลี่ยนยางวิบากแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ ไปลุยพอกัน อ่าทางกับมือขนาดนักเลยหมุนขนาดครับฝนตกใหม่เลยครับไป นำโดย KSR ยางเดิมครับหน้านะครับผมอ๋อสิบสอง สิบสองแต่หลังสิบสี่ สิบเจ็ดนะครับ คันหลังตัวอยู่ฮะมาไล่แสงแล้วบี้แล้วครับตัวนี้นะเอา ลองพอพยาเต้าก่อนเนาะ <laughs> เอาขี่กันเร็วนะครับผมนี่ ถ้าฝนตกนี่บ่หันหันกระฝุ่นนะครับเนาะเนี่ยนะหันกระฝุ่นนี่อันนี้หันกระขี้เปอะครับ <laughs> มาเอาเอาเอา ไป เต็มที่เลย ไป เอาแล้วจะได้ไปลำเหลือเนาะ เอาเอาจะยอมก็ ยอมก็แสงก็ไป แสงอยู่ ไปละเอา เอา อ่ะมา เอาละ ไปไป ยอมก็ยอมก็ บ่ยอม เอามาไปโอ้นี่แสงจะ แสงดาดเลยครับนี่นะแดดนะครับเอายอมยอมอยู่ยอมอยู่อีนะไป
เอามามา ขึ้นได้ก่อน ช่วยเหลือตัวเองแล้วครับนอกงานนี่นะ ใส่ข้อแข่งกับแสงครับแสง เอาได้ก่อน <laughs> เส้นทางฮาลือโหดนะครับ ฮาลือโหดมาก นี่เป็นหินปูนั่นเลยครับ อ่า เอ๊ะเอ๊ะผ่าน เอาเอา เอาอ่านก่อน <laughs> อ่าเห็นกันครับแดดเลยเป็นแดดก่อน มา นี่จูงเอาครับจูงเอา ใช้วิธีจูง มาทดสอบใครจะแหงดีมา <laughs> เอาได้ เอา อ่ะอันนี้ รถปลาขนก็ว่าขนปลารถไปเลยนี่เอาไป ไป เอาได้อยู่ไปได้อยู่ตอนนี้ขนปลารถนะครับเนาะ <laughs> รถปลาขนแล้วครับ มา ไป ครับ อ่าผ่านผ่าน ผ่านก่อน เอ้ ไปไหม <laughs> สุดยอดครับสุดยอด เอานี่ตัน เอาไว้เอาไว้ ข้อจะแข็งก็ ข้อแข็งก็ เออ เออ เอาละเอาละ เอา เต็มครับ ผ่านผ่าน โอเคเลยครับ อันนี้ รถปลาขนอยู่ครับนี่รถปลาขน อ่า เยี่ยมเยี่ยม มามามา ต่อต่อต่อ เออ ขึ้นเนินเยี่ยมครับขึ้นเนินเยี่ยม อ่าสบายสบายออกสบายสบาย อ่า แค่ไหนอ่ะ อืม นี่ KSR ครับ KSR พาแอล ผ่านผ่าน ผ่าน เออ
อ่ารถลุแล้วครับมีลุกันเนี่ยนะครับเนาะ ถือว่าบลุนะครับคือสตาร์ทบติดนะครับเนาะ เป็นหัวเทียนจ้าหรือว่าเป็นอย่าง แต่กันนี่นะครับอัปเกรดมาครับ กองไฟนะครับ กองไฟ แห้งนะครับแต่ทดสอบแล้ว แต่ วันนี้มีอากาศนะครับ อ่ะลองซ้อมกันแล้วครับโอเค สลาล้มแล้วครับเนาะมาพอเนาะว่าเป็นอย่างกันแน่เนาะกองไฟกะบางคนก็ว่าหัวเตียนบางคนก็ว่าคาบูไปลองมาซ่อมพอครับไป
อ่านี่นี่หัวเทียนกันฮันยืดยี่มันเป็นยังไงก็ ฮะเนี่ยเล่นกะ เอา เรื่องว่าเนี่ยแต่
ไปอยู่กับเมียพูดลูกขายอ่ะ
เฮ้ยยิงอยู่ไหนเดี๋ยวนี้
ตัวนี้ที่ล้อก็นอนเป็นเลียไปนะครับ
เจียกับรถอ่ะ
นอนเลื่อยเลยนะครับเนาะ
เจียจากหน้ามัน น้องอย่างก็
คิงมันมา
น่ะบ้านเขาบันนี้บันนี้แล้วคุณบ้านมีบุญครับ
โจติดคุณลูกพ่อติดเจียติดฮัตตั้ง
อันนี้จะได้
อัดไม่น้องคำ ไปไม่น้องคำ
บิดบิดบิด
เออ อืม มาหาในบอลพูดนะ
ไหน
แปลง
เออ
เอออันนี้เป็นยังนี่
อืมใส่นี่เลย
ฮะนี่เป็นยัง
เอาได้แล้วนี่
โอ้ดัดแปลงเลยกะ
มัดเลย อันน่ะ
ต่อจะรุดมันก็
เออเนี่ยแค่นี้แค่นี้
มันเบรกฮักกับอันนี้มันหลัก
เออ
เลย
เออนี่เน่
มันแน่นๆสองอันก่อนเพราะมันขี่เลี้ยวเนาะ
เออ
ขี่ไปเจอไปขี่ก้อยๆนี่
มันเน็ตนะ
นี่หันโมงนี่ตั้งเอาตั้งเอาเนี่ย บ่ยกคันเร่งเลย
มันแห้งขนาดนั้นนะมันขึ้นจอมปลวงตัวหน่อยนะพอละ
กะอันนี้บ่ใส่กองกะ
ใส่
ใส่สดสด
พอต่อไอ้พอต่อเนี่ย
พอต่อมัน
พอต่อนี่ตัวไอ้ โอ้เน็ตนะคันนี้นะสุดยอดรถเลยนะ
มันมาได้อยู่อีแต่อ๋อ
รถคันนี้มาจากไหนนี่
อินโด
อินโด
ไปรุ่นอินโดวะนี่
อันนี้จะได้ก็นี่ถังน้ำมันมีกะ
ถังน้ำมันสูตรใหม่
อ้าวแล้วยังจะได้ใส่นี่มันไปถังนี่
เออ
นี่นี่เป็นขี้ดินกะ
ครับมันนั่นกันกันกันขี้ดินขี้เปื้อเขาครับ
กันขี้ดินขี้เปื้อเข้าครับ
โอ้โห
ไม่จุน
สูตรไหมเนี่ยให้จะเลียนแบบบอกได้เลยมันก็
ครับได้เลยครับ
พอไปต่อนี่สั่งได้นะ สั่งตั้งโมดิฟายก็ยะได้นะนี่นะ ยะได้หมด
ปาโถ
โอ้ดีกันแล้วครับได้ครับตั้ง
ดีละ
ลูกหอมมุกี้ไอ้กี้เหรอ ต่อไปหูจ้าไอ้อัดดีเลยครับ
ยกหน้าเหรอ ปาโถนี่เนาะ หมดงั้นสันเหล่าขนาดครับเลยนี่นะ
เห็นเราเหรอ มันถาม
ไอ้ไม่ลงครับ
โอเคครับสำหรับทริปนี้ม่วนกันเต็มที่เลยครับผมอ่าพักเหนื่อยกันมากินข้าวนี่นะครับเนาะ ใส่ น้ำข้าวให้สักหน่อยโอเคเลยครับแล้วก็ อ่าติดตามทริปหน้าทริปต่อไปเลยครับครับเจอกันครับผมสวัสดีครับ